โลกนี้มีนักเตะหลายคนมากครับที่ได้รับคำชื่นชมมากมายในเรื่องของศักยภาพฝีตีนแต่ในทางกลับกันเนี่ยมันก็มีหลายคนที่ไปไม่ถึงดวงดาวไปไม่ถึงเส้นทางความฝันที่ตั้งมั่นเอาไว้ด้วยเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บครับ ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ต้า300อร่อยคุ้มค่า รีซ เจมส์เป็นฟูลแบ็กที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดคนหนึ่งของเชลซียุคนี้เลยครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถแจ้งเกิดขึ้นมาจากอะคาเดมี่โดยตรง แล้วก็มีโอกาสสร้างตำนานบทใหม่บนหน้าประวัติศาสตร์สโมสรได้ในระดับเดียวกับกัปตันอย่างจอห์นเทอร์รี่ ฝีไม้ลายมือของรีซ เจมส์ทุกคนเนี่ยให้การยอมรับว่านี่เป็นแบ็กสมัยใหม่ที่ขึ้นสุดลงสุดวิ่งไม่มีหมดมีส่วนร่วมกับเกมรุกสูงมาก และก็หวังผลได้จากการสร้างสรรค์เกมไม่ว่าจะเป็นลูกครอสตลอดจนเรื่องของการทำประตู แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เป็นปัญหาและน่าเป็นห่วงเอามากๆก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บครับที่มันมักจะวงเวียนเข้ามาทักทายรีซ เจมส์อยู่บ่อยครั้งครับแม้ว่าตอนนี้น้องเนี่ยอายุเพียงแค่ 24 ปีครับแต่ทว่าตลอดช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาครับชาวขอบสนามรู้ไหมว่ารีซ เจมส์บาดเจ็บไปทั้งหมด 15 ครั้งครับย้อนกลับไปช่วงซัมเมอร์ปี 2019 อาการบาดเจ็บแรกของรีซ เจมส์เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณข้อเท้าครับและนั่นก็คือโรคเดี้ยงที่สาหัสที่สุดเพราะมันต้องใช้เวลาพักฟื้นไปนานถึง 112 วันหรือประมาณ 3 เดือนครึ่งวันนั้นรีซ เจมส์พลาดโอกาสลงเล่นในเชลซีไปมากมายถึง 21 นัดถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้นครับรีซ เจมส์มีอายุเพียงแค่ 20 ปีครับแต่แผลแรกในชีวิตของเขาเนี่ยดันกลายเป็นอาการที่สาหัสที่สุดในชีวิตกันไปเลยทีเดียวซึ่งนับตั้งแต่วันนั้นครับพิษอาการบาดเจ็บก็มักจะกลับมาทักทายน้องรีซอยู่บ่อยๆครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย3 เดือนบาปกรรมตรงนี้จะโคจรกลับมาถามไถ่น้องเจมส์อีกครั้งครับซึ่งนับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ครับรีซ เจมส์ใช้เวลาพักฟื้นจากอาการปัญหาบาดเจ็บไปทั้งหมดนะ 541 วัน ปีหนึ่งแม่งมี 365 วันคิดเอาละกันรีซ เจมส์พลาดโอกาสลงเล่นให้กับเชลซีไปทั้งหมด 89 นัดหากตีเป็นค่าเฉลี่ยจำนวนการลงเล่นเนี่ยก็เทียบกับระดับ 2 ซีซั่นนะเพราะซีซั่นหนึ่งเนี่ยพรีเมียร์ลีกแข่งกัน 38 แต่รีซ เจมส์พลาดลงไปแล้ว 89 นัดแน่นอนว่าจุดที่อันตรายที่มันสร้างความสาหัสความหนักใจให้กับนักบอลอาชีพมากสุดมันคือบริเวณหัวเข่าครับซึ่งตัวของเจมส์เนี่ยบาดเจ็บที่หัวเข่าไปแล้ว 2 รอบใช้เวลาพักฟื้นรวมกันนะฮะรวมกันทั้งหมด 2 รอบ 95 วันหรือประมาณ 3 เดือนพลาดโอกาสลงเล่นกับเชลซีไปทั้งหมด 16 นัดครับอย่างไรก็ตามครับจุดที่แผลเก่าเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโรคเดี้ยงประจำตัวเนี่ยมันคือบริเวณแฮมสตริงครับคุณรู้หรือไม่ครับว่าอาการบาดเจ็บ 6 ครั้งจาก 15 ครั้งเนี่ยมันก็บริเวณแฮมสตริงข้อพับด้านหลังหัวเข่าทั้งหมดเลยและในแต่ละครั้งครับมันก็ส่งผลให้รีซ เจมส์นอนเบื่ออยู่ที่โรงพยาบาลนะไม่ต่ำกว่า 1 เดือนครับครั้งแรกเกิดขึ้นปี 2023 ปีก่อนตอนนั้นพักฟื้นไป 25 วันพลาดลงเล่นไป 5 นัดนะครับครั้งที่ 2 2 ธันวา 2021 ครับพักไป 49 วันพลาดโอกาสลงเล่นไป 11 นัดครั้งที่ 3 รู้สึกว่าเบาหน่อยครับพักฟื้นแค่ 7 วันพลาดโอกาสลงเล่นไป 2 นัดในช่วงเมษายนปี 2022 ครับอาการบาดเจ็บเนี่ยมันคล้ายๆกับความคิดถึงเมียเลยครับพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็คล้ายๆว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดครับสำหรับรีซ เจมส์เนี่ยพอเข้าสู่ปี 2023 อาการบาดเจ็บที่เคยเกิดขึ้นทั้งหมดก็มีอยู่ 4 ครั้ง 3 ครั้งแม่งเกิดที่แผลเก่าที่เรียกว่า hamstring ล้วนๆครั้งแรกมีนาคม 2023 เจ็บแบบบางเบาครับมาทักทายเหมือนแบบว่าเอ้ยเป็นไงบ้างร่างกายมึงพักไปแค่ 4 วันพลาดลงแค่ 1 นัด แต่อีก 1 เดือนต่อมาครับในช่วงเมษายนครับรีซ เจมส์ก็บาดเจ็บซ้ำที่แผลเกล่า hamstring เป็นครั้งที่ 2 พักประมาณ 36 วันพลาดลงเล่นกับเชลซีไป 7 นัด ครั้งที่ 3 เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนช่วงซีซั่นเปิดใหม่ๆครับพักฟื้นไป 54 วันเกือบ 2 เดือนพลาดลงเล่นกับเชลซีไปอีก 9 นัดครับเมื่อมี 1 แม่งมี 2 แม่งมี 3 แล้วก็ยังไม่หยุดแค่นั้นครับ8 ธันวาที่ผ่านมารีซ เจมส์ครบ 24 ปีบริบูรณ์ครับไม่รู้ว่าโชคชะตาบาปกรรมหรือแบบพรหมลิขิตครับแกก็ไปเจอปัญหาอาการบาดเจ็บครั้งที่ 4 ของปีจนได้ครับเท่ากับว่านี่เป็นอาการบาดเจ็บครั้งที่ 16 ในชีวิตและเกิดขึ้นที่ hamstring เป็นครั้งที่ 7 แล้วในรอบ 3 ปีซึ่งรายงานรอบนี้ครับระบุว่ารีซ เจมส์ครับต้องนอนคุยกับพยาบาลอีกประมาณ 3 เดือนเป็นอย่างน้อยเท่ากับว่ากว่าจะหวนกลับสู่สนามเนี่ยก็ต้องรอนู่นเลยครับมีนาคม 2024 ซึ่งมันก็ยังไม่มีการยืนยันว่าต้องพลาดโอกาสรับใช้เชลซีไปอีกกี่นัดครับแต่น่าจะแตะหลัก 10 นัดขึ้นไปอย่างแน่นอนครับรอบนี้แม้รีซ เจมส์จะอายุเพียงแค่ 24 ปีครับแต่พี่แกบาดเจ็บไปทั้งหมด 16 ครั้งไม่อยากจะคิดถึงภาพอนาคตข้างหน้าเลยครับพี่แกเนี่ยต้องเจอโรคเดี้ยงเล่นงานอีกกี่รอบและมันจะมีเคสที่หนักหนาสาหัสกว่านี้อีกหรือเปล่าเราทุกคนไม่มีทางรู้ได้เลยก็ต้องบอกว่านี่แหละครับพี่เอ๋ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับนักกีฬาครับแต่มันก็เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เพราะมันเป็นของที่เกิดมาคู่กันเหมือนคู่กรรมอะนะซึ่งมันก็มีนักฟุตบอลหลายคนครับที่ต้องยอมแพ้กับปัญหาและสังขารของตัวเองจนสุดท้ายต้องโบกมือลาเส้นทางแห่งความฝันในฐานะที่เราเป็นนักฟุตบอลและแฟนฟุตบอลแมนยูให้กำลังใจแฟนเชลซีครับเชื่อได้เลยว่าคงไม่มีใครคนไหนอยากให้เด็กเก่งๆที่โตมาจาก academy ของสโมสรโดยตรงอย่างรีซ เจมส์ต้องมาเจอกับโชคชะตาแบบนี้ครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เราไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากการให้กำลังใจกับพี่เจมส์ต่อไปนะจ๊ะ ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ต้า300 อร่อยคุ้มค่า